What's up 你好สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรองเท้ารุ่นพิเศษนะครับ พิเศษมากๆเลยนะครับ กับแบรนด์ Adidas นะครับ รุ่น Ultra Boost DNA นะครับ ที่ทำร่วมกับของเล่นชื่อดังเลยนะระดับโลกเลยนะ กับตัวต่อ LEGO นะครับ กล่องก็อยู่ข้างหลังนี้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือ Ultra Boost DNA นะครับ รุ่น LEGO Colors นี่จุ๊บๆๆก่อนที่จะไปเริ่มดูรีวิวในวันนี้นะครับ อยากจะให้ทุกคนกดไลค์มาก่อนนะครับ ถ้าชอบดูคลิปรีวิวรองเท้าในช่อง KER WU นะครับ คนละหนึ่งทีเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดตอนนี้เลยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเนาะในช่อง KER WU นะครับ ถ้าทุกคนทำแล้วขอบคุณมากแล้วเราไปเริ่มดูรีวิวรองเท้าในวันนี้กันเลยนะครับ let's go อย่างที่รู้นะครับมันคือโมเดลรุ่นพิเศษนะครับ LEGO เนาะเรามาเริ่มดูในตัวกล่องมันดีกว่าเนาะตัวกล่องมันเป็นแบบนี้นะครับขออนุญาตนะครับ ตัวกล่องของรุ่น adidas Ultra Boost DNA X Lego Color นะครับนี่ครับดูเห็นไหมครับตรงนี้มีคำว่า Lego Color อยู่นะครับตัวนี้ 10 US กล่องมันก็จะมีโลโก้ของ LEGO แน่นอนนะครับสีแดงแบบนี้เนาะนี่ตัวกล่องมันเป็นแบบนี้นะครับเป็นรูปร่างของตัว brick นะครับตัวต่อ LEGO สีขาวนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็น six block นะครับก็จะมี 6 จุดแบบนี้ ข้างหลังตรงนี้ก็มีแบบนี้นะครับ นี่เป็นหมุดตัวเมียนะครับ นี่ไว้รองรับเลยนะครับไอ้6หมุดตรงนี้โอ้โหเจ๋งมากๆนะครับ และอีก detail หนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ ที่เราสามารถดึงลิ้นชักตรงนี้ออกมาเนี่ย จุดนี้ครับเป็นรูปหัวของ Lego Man นะครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมเห็นไหม Lego Man ครับเจ๋งมากๆเนาะฝั่งนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ กล่องสวยงามมากนะครับ พิเศษสุดๆ มาครับมาดูที่ตัวรองเท้านะครับ คู่นี้นะครับ adidas Ultra Boost DNA นะครับ Lego Color เนี่ยมันวางขายไปเรียบร้อยแล้วครับ ที่หน้าเว็บไซต์ adidas.co.th เนาะถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วสนใจก็ไปดูกดซื้อกันได้ที่เว็บไซต์ของ Adidas ได้เลยนะครับ ราคาป้ายของคู่นี้เนี่ยอยู่ที่ราคา 6,500 บาทนะครับก็เป็นราคามาตรฐานเลยนะครับของ adidas Ultra Boost นั่นเอง คู่นี้ที่ได้มาเนี่ย ตัวนี้คือรุ่น Lego Colors นะครับ adidas Ultra Boost Lego เนี่ยมันมีหลากหลายสีมาก ตัวนี้คือเป็นแบบว่า Multi Color นะครับเลยเรียกว่า Lego Colors ก็คือเป็นสีของตัวต่อ Lego นะครับ น้ำเงิน เหลืองแดงนะครับ เขียวอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นบนตัวต่อ Lego มันมีสีนี้จริงๆนะครับ เป็นสีแบบว่าสีหลักๆเลย Lego Colors Ultra Boost DNA เนี่ย ตัวนี้เนี่ย base อยู่บนรองเท้า adidas Ultra Boost นะครับ เป็นทรง Ultra Boost OG เนาะไม่ได้เป็นรุ่นใหม่นะครับ 21 ในตรงที่มันมี Boost ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้คือ Ultra Boost DNA นะครับ เอาง่ายๆคือทรงมันคือ Ultra Boost OG นะครับ บวก Toe Cap ตรงนี้นะครับ เลยเป็นรุ่น Ultra Boost DNA นะครับ วัสดุที่ให้มาเนี่ย upper ที่เห็นเป็นสีขาวส่วนใหญ่จะเป็น PK นะครับ Primeknit หมดเลยเนาะตามเอกลักษณ์เด่นของ Ultra Boost นะครับ ส่วน detail อื่นๆนะครับ เช่นสีน้ำเงินตรงนี้จะเป็นหนังกลับนะครับ แล้วก็ที่เห็นเป็นสีสันลวดลายเนี่ย สีเหลืองสีแดงสีเขียวเนี่ยจะเป็น TPU พลาสติกนะครับอ่อนๆนะครับ ช่วย support เราในทุกๆจุดนะครับ มาเริ่มดู toe box นะครับ toe box ตรงนี้เนี่ยจะได้เป็น toe box Primeknit สีขาวนะครับ นี่ถักแบบเรียบง่ายแบบนี้เลยเนาะสวยงามนะครับ แล้วก็บวกเพิ่ม support หน้าเท้านะครับ ให้ทรงรองเท้าเนี่ยอยู่แบบนี้ไม่ยวบนะครับ ด้วย toe cap นะครับ สีน้ำเงินที่เป็นหนังกลับนะครับ นี่ขนออกสั้นๆนะครับ เรียบๆนี่สัมผัสดีมากๆครับ ตัดเย็บดีมากๆเลยตรงนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับ มาดูในส่วนของตรงกลางเท้าบ้างนะครับ จะได้ Ultra Boost Cage นะครับ ที่เป็นวัสดุ TPU พลาสติกอย่างที่บอกนะครับ สีเหลืองตรงนี้นะครับ อ่อนๆเลยรัดไปกับรูปเท้าได้เลยทำหน้าที่เป็นทั้ง eyelet นะครับ แล้วก็เป็น mid foot support เนาะส่วน 3 แถบ Adidas นะครับ Adidas Stripe ตรงนี้เนี่ยได้เป็นลวดลายของตัวต่อ LEGO นะครับ สีแดงเนาะเป็น8บวก8จุดนะครับแบบนี้ตรงนี้แกะออกไม่ได้นะ ผมพยายามแกะแล้วอย่าแกะกันนะครับ แกะออกไม่ได้นะ เป็นลวดลายดีไซน์เฉยๆนะครับ ด้านหลังของ Ultra Boost Cage เนี่ยก็จะได้เป็น Primeknit เช่นกันนะครับ อยู่ข้างในนี้ซ่อนอยู่นะครับ อาจจะมองไม่เห็นกันเนาะต่อที่ตรงบริเวณด้านหลัง Heel Counter นะ Heel Counter จะได้เป็นสีเขียวแบบนี้นี่เป็นปุ่มๆ มีความเป็น LEGO อยู่นะครับ แล้วก็ปัดสีตรงนี้นะครับ สีเหลือง Ultra Boost ตรงนี้ครับ เอกลักษณ์เด่นเนาะ ถัดขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับแถวขาวๆนี้ก็เป็น Primeknit เหมือนกันนะครับ มีการบุเพิ่มความหนานุ่มบนบริเวณข้อเท้านะครับ ตรงคอล่างนี้สีขาวเนาะ Heel Support ตรงนี้นะครับ เจ๋งมากๆเลย เชือกรองเท้าที่ให้มานะครับ จะเป็นเชือกแบนนุ่มนะครับ สีขาวเนาะ แบบนี้นะครับผมชอบนะ มันผูกแล้วมันหลุดค่อนข้างยากนะเชือกแบน แล้วก็ปลายเชือกจะได้เป็นข้างหนึ่งเป็นสีน้ำเงินนะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งเป็นสีแดงนะครับ แบบนี้เลย มาดูกันที่บริเวณลิ้นรองเท้านะครับ จริงๆ มันไม่มีลิ้นแยกนะครับ Ultra Boost จะทำการออกแบบเป็น Sock Like Feel นะครับ ก็คือจะทำการสวมใส่เหมือนสวมใส่ถุงเท้านะครับ ชิ้นเดียวกันหมดเลยเป็น PK Primeknit นะครับ บนลิ้นรองเท้าเนี่ยจะได้แท็กหนังนะครับที่เขียน เป็นโลโก้ Adidas Performance แล้วก็ LEGO เล็กๆนะครับ สีแดงตรงนี้เนาะเจ๋งมากๆนะครับ ส่วน sock liner ด้านในที่เห็นเลยเป็นสีแดงนะครับ เป็นผ้า cotton สัมผัสนุ่มเลยนะครับ มีการบุโฟมนะครับ นี่บริเวณลิ้นด้านข้างในรองเท้านะครับ นี่ทำให้เวลาสวมใส่เนี่ยก็จะสบายมากขึ้นนะครับ ในบริเวณข้อเท้าเราเนี่ย เจ๋งครับ ต่อมานะครับ insole เนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยดีไซน์ดีมากๆนะครับ นี่ให้ดู insole ดึงออกมาเลย เป็น insole สีเหลืองแบบนี้ครับแต่ให้ทุกคนสังเกตนะครับ นี่ มันเป็นปุ่มๆครับ ตอนใส่เนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเหมือนเหยียบอยู่บนของเล่น LEGO นะครับ ตัวต่อ LEGO สุดยอดมากครับ มันแบบเป็นปุ่มๆแบบนี้ด้านหลังมีสกรีนโลโก้นะครับ Performance Adidas Performance ตรงนี้ แล้วก็มี LEGO ตรงนี้นะครับ นี่ เป็นปุ่มๆนะครับนี่แบบนี้ Upper ก็ simple ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดทุกอย่างชัดเจนนะครับ ไม่มีอะไรพลาดแน่นอนนะครับ แบบนี้เนาะต่อกันที่ midsole นะครับ แผ่นกลางพื้นรองเท้าของเราเนี่ย ก็ได้เป็น Boost แน่นอนนะครับ เป็น 100% Boost นะครับ ตั้งแต่หน้าเท้ายันไปถึงหลังเท้าเลยนะครับ เป็น Ultra Boost เนาะเอกลักษณ์เด่นก็คือเทคโนโลยีพื้น Boost นั่นเองนะครับ และพลิกมาดู outsole แน่นอนนะครับ ก็ได้ outsole เป็นContinental นะครับ เป็นยางสีดำ Continental นะครับ ก็ถึกทนมากๆนะครับ วิ่งแบบว่าขาแตกกันทีเดียวถึงพื้นถึงจะสึกนะครับ ส่วนตรงกลางที่เห็นเป็นสีเหลืองตรงนี้ก็จะเป็น Torsion System นะครับ ที่อยู่บน Ultra Boost ทุกรุ่นนะครับทำให้เวลาเราเดินหรือว่าเราวิ่งนะครับ มันจะไม่ทำให้พื้นรองเท้าผิดรูปนะครับ จะไม่เสียรูปเนาะไม่เกิดความอันตรายเวลาเราเดินด้วยเดินวิ่งอะไรแบบนี้ครับนี่แบบนี้ไม่บิดขานั่นเองนะครับ Torsion System ดีมากๆ รีวิวของ adidas ultraboost DNA Lego Color นะครับ คู่นี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเราไปดู on feet กันนะครับ ว่าสีสันสดใสแบบนี้เนี่ย เวลาอยู่บนเท้าเนี่ย มันจะยังเท่ยัง hype อยู่หรือเปล่านะครับ เราไปดู on feet ของคู่นี้กันเลยครับ let's go. กลับมาจากการดู on feet แล้วนะครับ เป็นไง ทุกคนคิดเห็นยังไงนะฮะ กับ Ultra Boost DNA Lego Color นะครับ สีสันจัดจ้านแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเหมาะกับการใส่ในประเทศไทยมากเลยครับอากาศยิ่งร้อนเนี่ยเราต้องยิ่งใส่สีที่มันแบบจัดจ้านนะครับ เจ๋งมาก ๆ เลยคู่นี้นะครับ คู่นี้เนี่ยผมได้มาที่ไซส์ 10 US นะครับ ก็เป็นตรงไซส์ของผมเองครับ 28 เซน ก็ตอนใส่เนี่ยก็รู้สึกเลยว่ามันฟิตพอดีนะครับ คือข้างหน้าเนี่ยมีพื้นที่เหลือประมาณ1นิ้วโป้งนะครับ แล้วก็พื้นที่กลางเท้าหลังเท้าเนี่ย support ดีมากๆ ผมบอกเลยว่าใส่ตรงไซส์ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ชอบอีกตรงนึงก็คือข้างในมีบุนะครับ มันจะเป็นบุแบบทำให้มันใส่แล้วมันนุ่มสบายไม่อยากถอดนะครับ เจ๋งมากๆ แล้วก็พื้น Boost เนี่ยบอกเลยว่า ช่วยในเรื่องของการแบบว่าลดแรงกระแทกเวลาเดินนะทำให้เราไม่ปวดส้นเท้าเนาะใส่นานๆมันก็จะทำให้เรายืนนานยืนได้นานขึ้นเดินได้นานขึ้นนะครับถือว่าเป็นการรีวิวเรื่องของความรู้สึกในการสวมใส่ไปเลยเนาะคู่นี้นะครับแบบ พื้น Boost อะ แล้วก็ข้างบนดีไซน์ค่อนข้างจะไลฟ์สไตล์นะครับก็เหมาะกับการเดินในชีวิตประจำวันนะผมบอกเลยว่าพื้น Boost นี่คือมันเหลือๆจริงๆนะครับอยากจะให้ทุกคนไปลองกันเนาะเรื่องสุดท้ายนะครับ price กับ quality นะครับ ราคา 6,500 บาทเนี่ยก็เป็นราคามาตรฐานของ Ultra Boost อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่เนาะอย่าง Ultra Boost 21 เอง หรือว่าจะเป็น Ultra Boost DNA ตัวสีพิเศษอย่าง LEGO Colors เนี่ยราคาก็เท่ากันนะครับ ใครที่อยากจะไปสายบอกว่าออกกำลังกาย training นะครับ แนะนำตัว Ultra Boost 21 นะครับ ส่วนคนที่อยากจะแต่งตัวแล้วก็ไลฟ์สไตล์นะครับ เดินเล่นถ่ายรูปช้อปปิ้งนะครับ แนะนำเป็น Ultra Boost DNA นะครับ เป็นทรง OG จะดีกว่านะครับ เพราะ Ultra Boost ทรงที่เป็น OG แบบนี้เนี่ยมันพื้นมันไม่ได้ลาดไปข้างหน้าเยอะนะครับทำให้เรายืนแล้วก็ไม่ได้เมื่อยได้เร็วขนาดนั้นนะ คู่นี้ผมบอกเลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับ ฟังรีวิวมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่มีความคิดว่าอยากจะลองซื้อมาใส่ดูนะครับ ก็สามารถไปกดซื้อกันได้ที่เว็บไซต์ adidas.co.th นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอเลยนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันทีนะครับ ว่าคิดเห็นอย่างไรนะครับ กับรองเท้ารุ่นนี้นะครับ Ultra Boost DNA Lego Color นะครับ นี่ชอบไหมสีสันแบบนี้นะฮะ สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆที่ชอบรองเท้าดูกันต่อนะครับ และก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องของผมไปด้วยนะครับ กดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนมานะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่เกิดขึ้นในช่องนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป Peace out.